หาวหันมันยื่นพี่น้อง พี่น้องไอ้ได้เถื่อแล้วมั้ยช่วงนี้แน่ หมัวจะกินเฮ็ดเถอะเนาะกินเฮ็ดอันนึงอันนึงอยู่เด้เสียงเสียงน่ะข้างในมัน มื้อนี้มันอีปิ่งเฮ็ดนางแถนนางโลมนางฟ้ากินเฮ็ดนี่เด้เสียงมาเสียงจันมาจันน่ะเฮ็ดอันนี้ก็แม่นหมู ขาวปั่นกินแอต่างซื้อแอจอยกันเฮ็ดไข่ไหนเด้หมูก็อยู่บ้านไอโอแล้วเด้เสียงเสียงน่ะ จันตึกเฮ็ดแน่เด้ ครับข้างน่ะพี่น้อง ไอโอ้ยปิ่งตาปลาแลเฮ็ดไข่แน่นี่ ในหนึ่งก็ไอ้ตำจังหอมซา แล้วก็ปลาแลหวดปิ่งแล้วกวนพี่น้อยคักตึกเสียงตึก จันแต่จันว่าเฮ็ดแน่เลย งอนแต่งอนว่าไปเก็บคืออีจันอีคักตึกแต่ร้อยน่ะ พี่น้องไอ้เด็กเจียงหอมที่ไอโอจะตำแล้วก็กว่าเฮ็ดแล้วก็ปิ่งแน่เลยก็บ่มีหยังนี่ก็คือเจียงหอมทั่วไปเนาะนี่ มีกระเทียมหัวหอมกีแว่นแล้วก็มะเอือด สองสาม หน่วย ก็ซะใจหน่อยนึงก็ไอ้ตำเถอะเนาะ พี่น้องไอ้เด็กเจียงหอมไอโอก็ตำแล้วเนาะอะไรตำก็ตำไปแล้วนี่เป็นเขียวเป็นเขียวนี่อันมะเอือดกับอันสะใจมันก็เป็นเขียวกะโลอยู่เป็นเขียวอันยาวอยู่คือขี่ว้าวเฒ่าว้าวแก่นี่เสียงเสียงน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี้ว้าวเฒ่าว้าวแก่ตำน่ะบ่แลคือนี่เนาะเสียงเสียงน่ะนี่เสียงแต่เสียงมาพี่น้อย นี่ข้างในโอ้ก็เอาน้ำปลาแลฮอดปลาแลก็ เฮ็ดเอาไว้รอนี่ ในนึงก็ไอ้นวดนวดเข้ากันสักก็ปิ้งแล้วก่อน อืมนี่ไอ้หอมน้ำปลาแลขึ้นมาแล้วเสียงเสียงน่ะพี่น้อย เสียงแต่เสียงว่าเป็นตาเจ็บตึกแล้วมั้งไม่ให้กินซ้ำไม่ให้ปิ้งซ้ำหางามกินแล้วมั้ง พี่น้องไอ้เด็กข้างในโอ้ก็ใส่เฮ็ดปิ้งอร่อยเลยเลยติ้งอ่านหกปิ้งเสียงเสียงไหนเลย ข้ามข้างไหน น้ำปลาแลก็ไอ้หอมขึ้นมาตึงๆเสียงเสียงน่ะพี่น้อยผู้รักงามกล้าผู้จ้างงามกินคือว่าว่า ว่าไปเฮ็ดไปหาคือน้ำทรายเอือกไปแล้ว พี่น้องไอ้เด็กกำลังปิ้งน้อยเลย เสียงเสียงน่ะปิ้งแต่สามหีไว้นะบ่ว่านี่เตาโหลก็เตาโหลน้อยๆที่มันเสียงตึกเลยครับข้างน่ะ พี่น้องไอ้เด็กข้างในก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเลยไอ้หอมน้ำปลาแลขึ้นมาแล้วเสียงเสียงน่ะคักตึกน้ำปลาแลตกสะไฟมันเปิบเปิบซาซาอยู่นี่ไอ้หอมน้ำปลาแลคักตึกนี่ เรื่องเกือบขึ้นเป็นตาเจ็บแล้วมั้งครับข้างน่ะพี่น้องเอ้ยเสียงตึก เด็กข้างในก็สุกแล้วเนาะสุกหีบนึงแล้วเอาไว้แล้วยังสองหีบอีกยังอัน ไว้ให้สุกแค่ไหนเด็กข้างข้างไหน หอมขึ้นมาตึงๆแต่พี่น้องเอ้ยเหลืองเกือบอยู่แต่แต่ ในนึงก็ไอ้กินกับข้าวเหนียวโอ้ยจังแม่นคักแต่แต่พี่น้องเอ้ยเสียงตึกคักแต่คักว่า พี่น้องไอ้เด็กข้างในก็สุกแล้วเนาะไอ้เด็กสุกหาหีบเรายังมีหีบนึง ยังก้างอยู่ต่อไฟในเด็กครับข้างน่ะพี่น้อยเป็นตาเจ็บตึกว่าไปให้คืนน้ำสลายไปแล้วนะเสียงเสียงไหนเด็กว่างี้เหลืองเกือบอยู่ไอ้หอมน้ำปลาแลขึ้นมาสูงๆครับว่าคักนะฮือเสียงแต่เสียงว่าพี่น้อย คักแต่คักว่าเด้ พี่น้อยเด็กข้างในก็ออกจากหีบใส่จานเนาะเด็กเลยจานยาวนึง ตามมาครับข้างในเด้นั่นนึงก็ไอ้แหวงขึงไปหาใต้เฮือนขึงนึงไอ้โอ้ยกินขึงนึงเลยครับข้างน่ะพี่น้องคักตึกเสียงแต่เสียงว่า พี่น้องเอ้ยข้างในก็ลาบ้านเขารอๆเด้มาเน้อกินปิ้งเห็ดนำไอ้โอ้ไหนเด้ปิ้งเห็ดนางฟ้านางแถนนางลมเจ็บตึกเด้จำเจียวครับข้างหน้าอันนี้มัน น้ำก่อยเย็นก่อยปลาร้าที่นี่ครับข้างหน้าพี่น้องเป็นตาเจ็บตึกซะน้ำส้มแดงคักตึกเด้ คักแต่คักว่า มาเน้อกินน้ำไอ้โอ้ไหนเด้ กินอาหารพื้นบ้านที่เลาะครับข้างหน้าเสียงตึกพี่น้องเอ้ยเป็นตาเจ็บตึก มาเน้อพี่น้องเน้อได้ฮอดเวลาแล้วเถื่อแล้ว กินเห็ดแน่เด้ เห็ดนางลมปิ่งแน่ ซื้อน้ำหมู หมูอันซอเฮ็ดขาย หาหันนะ ปันเฮ็ด Aio เฮ็ดคลิปนะเฒ่านะเฒ่าตุนนะ พี่น้อง ปิ่งตาปลาแล อืม อืม จับจับจับ นี่มันก่อยปลาลัดกับตัวยันไหม จังไง อืม จับตึก หลานน้อยนอนไห้ พี่น้องอันเป็นทวงอ้อนทวงน้อยแห้งคัก หอมไปได้คักจุ บานดีตึก อืม เอาอย่างคักแต่คักว่า จี้ตอกจี้ตอก อืม อืมสุดยอดพี่น้อง หมูอยู่บ้านไหนโอ้เหรออืม หมูหางหมูแป้งเนาะ ก็เฮ็ดโบอันเฮ็ดขาย จับตึกตุนจับแต่จะว่า คือมาเป็นหวานดีตึก น้ำส้มน้ำส้มแดงคักตึก อืม แต่ข้าว่าพี่น้องเอ้ย ไปซอซื้อมาปิ้งกินนี่ หาง่ายแท้ อืม นางมันมันจะเตือย ตอนตื่น อืม อืม อ่า ได้ครับว่า อืม หวาน หวานหวานนิด อืม จี้ตอกจี้ตอก อืม คักๆพี่น้อง นี่ หาหวานเหมือนนี้นะพี่น้องนะ ว่าก็นี่ขึ้นหน้าหนักกันนะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โอ้ย กดติดตามกดไลค์ให้เพราะเป็นกำลังใจให้เฮ็ดอาหารต่อไปเนาะ <laughs> ได้ย้อนแรงใจนำนะ อืม กำยังไงก่อน อืม สุดยอดสุดยอด.